ครูส้มจี๊ดคะนี่ค่ะตุ๊กตา Cry Baby ถ้าไม่มีคือเอามากเลยนะคะ
ถ้าแกคีบได้เนี่ยจะคืนตู้เขาไหม
คืนสิคืนฉันอะขี้แบบพอเพียง ตบทำไมเบาๆแล้วเมื่อไหร่มันจะแน่นลบ
แล้วผมจะปั้นขาจั่งไดเนี่ยมันสุดฟิวเจอร์บอร์ดแล้ว
เสียงแกอะไปเวทีไหนไม่ได้หรอกกี้
แล้วเสียงแกล่ะ
ไปได้ทุกเวที
ไปแข่งเหรอ
ไปเป็นคนดู
วันก่อนนะเดินผ่านตู้คีบ ตุ๊กตาร้องไห้มันชื่ออะไรนะ หาข้อมูลก่อน เอานี่ไงเจ้าตัวบ้องตัวนี้แหละเห็นในตู้คีบตุ๊กตา
คลายเบคลายเบคลายเบบี้
เฮ้ยตุ๊กตาพวงกุญแจ Cry Baby หนูนิดเพิ่งคีบมาได้เห็นไหมพวงกุญแจเงาแวบเลย พวงกุญแจของเขาเป็นสีทองด้วยนะแล้วก็มีป้ายแท็กป้ายอะไรแบบเนี้ย
เอามาเอามา
โอ้ยหลบไป ครูส้มจี๊ดคะนี่ค่ะตุ๊กตา Cry Baby ถ้าไม่มีคือเอามากเลยนะคะ
โอ้ยจริงจริงตุ๊กตาบ้องบ้องเนี่ยเหรอ
ไม่ได้บ้องค่ะ Cry Baby
ผมครับ
แกอย่ามาทำตัวคลายได้ไหมแล้วก็อย่าทำตัวเป็น baby ด้วย
ก็มันของผม
อยู่ในมือฉันก็ต้องเป็นของฉันสิ
นี่คืนเพื่อนเขาไป
ใช่ใช่ของคนอื่นอ่ะก็คืนเขาไป
เธอคืนในชายกายไปเด็กหญิงดัก
โอ้ยเด็กคนนี้ไม่มีก็คือไม่มีโอ้ยขี้อิจฉา ผมขี้มาได้ด้วยความเก่งของผมนั่นแหละฮะ
ไปไปเดี๋ยวจะไปซื้อสักตัว
ซื้อให้หนูเหรอคะ
อุ้ยซื้อให้ตัวเองสิจะไปซื้อให้เธอทำไมไม่ใช่ญาติกันสักหน่อย
เสียใจเป็นคลายดับ กลับกลับ กลับกลับครูส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ
นี่เย็บปลากระป๋องแกรู้หรือเปล่าแฟนฉันอะคีบตุ๊กตา Cry Baby ได้
มันหันไปคุยกับใครอ่ะ
เขาคีบมาได้5ตัว
หืมแต่ที่ฉันเห็นมันโพสต์อ่ะมันโพสต์แค่หนึ่งนะ
ตัวเดียวอะไร แกเห็นกี่ตัว
ฉันเห็นโตเดียว
เดี๋ยวพวกแกรอดูเลย
เตงจ้าเข้ามาแล้วจ้ะนี่ไงละจ้ะตุ๊กตาคลายเบบี้
นี่ไงตัวเดียว
แล้วไหน4ตัว
เอ้าก็มีตัวเดียว
คืออีก4ตัวคืนตู้ไปใช่ไหมคือเราไม่อยากได้เยอะเนาะ
โอ้โหแกนี่มันนักแถนะ
งั้นฉันขอถามแกหน่อยถ้าแกคีบได้เนี่ยจะคืนตู้เขาไหม
คืนสิคืนฉันอะขี้แบบพอเพียง ปุกลี่หลบดี
อุ้ย
เตงวันหลังอะอีก4ตัวไม่ต้องคืนเอามาหมดเลยเราจะได้5ตัวไปขึ้นเรียน
มันนี่ไหลไปเรื่อยนะ ส่วนแกอะวางในนั้นยังไงก็ไม่ไหลหรอก
ทำไม นี่จะหาว่าฉันน้ำหนักเยอะเหรอ
ฉันไม่ได้พูดนะ
วันหลังนะ ถ้าฉันรีดตุ๊กตาได้ ฉันจะไม่แบ่งแกสักตัว
แกจะรีบไปไหนอะ
โอ้ยฉันบอกว่าถ้าฉันรีดตุ๊กตาได้จะไม่แบ่งแกสักตัว
แล้วแกจะรีบไปไหนล่ะ
โอ้ยฉันคีบ
เอ้า ก็พูดชัดได้นี่
หงุดหงิดว่ะไปแล้ว
ชั่วโมงศิลปะวันนี้นะจ๊ะ ปั้น Cry Baby ด้วยดินเบาตัวอย่างเหรอ ตามนี้เลยจ้ะ นี่สวยสวยมากดูไว้ของแท้ของแท้ ว่าไงจ๊ะน้องเอลซ่า เลือกได้ยัง
งั้นหนูปั้น Cry Baby รูปเอลซ่าได้ไหมล่ะคะ
มันมีไหมล่ะ ถ้ามีก็ปั้นไป
ค่ะ
หรือจะปั้นเป็ดร้องไห้ก็ปั้นไป
หนูจะปั้นทำไมล่ะคะ มีเยอะแยะคอลเลกชันเขาน่ะ
เด็กชายตีนเลือกได้หรือยัง
ผมเลือกได้แล้วครับ
แหมมีโทรศัพท์ใหม่แอคอาร์ต
อ้าว
เอ๊ะแถวนี้สว่างจริงๆ ใครเปิดไฟเพิ่มเนี่ย
นี่ครับนี่
เฮ้ย เจ้าหลุย
นี่จ้ะดินเบา
หนูปั้นตัวนี้นะคะ
จ้ะ
นี่เจ้าหลับแกพูดมากเกินไปแล้วนะ
ไม่น่าแซวเลย
นี่จ้ะดินเบา
ขอบคุณครับ
เด็กหญิงปุกกี้เลือกได้หรือยังเลือกมากนะเราเนี่ยเอ้า
อ่ะ หนูเลือกได้แล้วค่ะ
ดักแกใช้สีไหนเป็นพิเศษปะ ของฉันใช้สีชมพูอ่ะ ส่งสีชมพูมา
งั้นแกก็ส่งสีส้มมาให้ฉัน
ได้
ส่งตัวประกันของแกมา
ส่งไปทำไม อยากได้สีอะไรก็บอกดิ
ใครมีสีเขียวส่งให้กี้ทั้งหมด ไม่ให้ อ้าว
เราจะปั้นจุดเด่นของเขาก่อนคือหน้า
วันนี้พี่ตินใช้สีชมพูเยอะหน่อย
ปั่นหัวก่อนเลย
คนอื่นปั้นหัวแล้วปั้นตัวไปมาฉี่
เจแพรรี่ปั้นฐานกันเลยคือเท้า
ส่วนลูกดักปั้นไข่เต่า
โอ้ยแกอย่ามายุ่งกับคนอื่นฉันปั้นผมจ้า
ต้องแอบดูแบบนี้ต้องแอบดู
จะแอบดูทำไมปั้นคนละตัว
เอออ้วนทำให้แผ่นมันบางๆ เวลาเอาไปทอดจะได้ไม่ติดกระทะ
ไม่ใช่แผ่นโรตีปะโถ
จืบเข้าไป จืบเข้าไป
เลียนแบบชัดๆเลียนแบบชัด เด็กคนนี้ชอบเลียนแบบคนอื่น
เฮ้ยมันคนละสีเลยนะมันตามอะไรอ่ะ
ปั้นเข้าไปอย่าหยุดปั้นงานจะได้เสร็จ
โอ้เด็กคนนี้ชอบวุ่นวายคนอื่น
ตบทำไมเบาๆแล้วเมื่อไหร่มันจะแน่นลบ
โอ้โหมันแบน
ขยำให้มันแน่นๆจะได้ปั้นง่าย
ใช่ใช่ดักเหมือนที่ฉันสอน
สอนตอนไหน
ต้องกดแรงๆมันจะได้แล่นๆ
อ๋อมันจะได้แน่นๆ
อ้าวแกรู้แล้วนี่ ช่วยมาถ่ายฉันทีมาถ่ายฉันทีแล้วเราก็จะแป๊บป๊าบเข้าไป
โหเจ้าอ้วนมาวันนี้
แน่นอนครับแน่นอนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
กี้ปั้นเห็ดเหรอ
โอ้โหมองยังไงเป็นเห็ด
ส่วนเจ้านี่ปั้นเบอร์เกอร์
โอ้ไม่ใช่เบอร์เกอร์ ว่าแต่คนอื่นตัวเองปั้นอะไรอ่ะเป็นชั้นๆเหมือนพุงยำโลอ่ะ
อ้าวเฮ้ย นางเป็ดปั้นกระทะเอาไว้ทอดไข่เป็ด
อ้าว
แกเอาลูกเล็กๆอะลงไปทอดในกระทะสิ
อย่าเดี๋ยวมันติดกัน เจ้าโลมันอยากเล่นด้วยอ่ะ
เดี๋ยวฉันไม่ได้อยากเล่นกับแก
นี่วาสนาแกนะที่ฉันไปเล่นด้วยอ่ะ
อาจารย์
กี้แกอยากมีวาสนาปะ
โอ้ยแกอยู่เฉยๆเฮ้ยเพี้ยนไปเรื่อย
หัวมันมีแสงพูดเยอะจริงเลย
ฉันยอมรับฉันเป็นคนสว่าง ก็เพราะว่าฉันอะไม่ได้มืดมิดตกหลุมอวกาศแบบพวกมัน
โอ้ย
เอ๊ใช้ได้ใช้ได้แต่ความสวยน่ะห่างกับครูส้มจี๊ดมากโข มีฮงมีเฮยใช่ไหมเด็กชายกาย
ครับผม
แล้วไปดึงเล่นทำไมคะ
อ๋อก็ดูฐานมันหนาแน่นดี อ้าวใช้ได้นี่
ครูส้มจี๊ดเหงาเหรอคะ
ก็นิดหน่อย ติดตรงนี้ดีไหม
ครูส้มจี๊ดเหลาเหรอคะ
ช่วงนี้ไม่กินเกาเหลา
หนูถามว่าครูเหลาครูเหลาเหรอคะ
อะไรติดตรงนี้
มันจะหมายถึงว่าครูเหงาเหรอคะ
อ้าวบอกเหงาก็เหงาสิมาเหลามาเหลาอะไรล่ะเออเอาไป
ครูไม่น่าลำกับหนูแบบนี้หรอกค่ะบอกตรง
ครูไม่น่าทำแบบนี้กับหนูหรอกค่ะบอกตรง
ขอบลาย
ขอบใจ
นี่คือด้านหน้า และนี่คือด้านหลังนะคะ FC อย่าเพิ่งชมแน่รู้ว่าชมอยู่
ตอนนี้เตรียมตัวปั้นตานะครับ
ไม่ต้องตกใจนะคะที่หูใหญ่กว่าหัว
แฮมเบอร์เกอร์ของเด็กชายคนนี้ก็ยังไม่ไปถึงไหน
มันไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์ เขาให้ปั้นดินเบาทำอย่างกับตัวต่อเลโก้
อุ๊ยแรงจุงเบย นางเป็ดปั้นไข่นกกระทาเขายังไม่ว่าอะไรมันเลย
แกนี่มันสแลนคนอื่นเนาะ
ฉันทนไม่ไหลกับแกแล้วนะ
แกแอบมาดูแบบฉันเหรอ
อ้าวอันนี้รู้จริงรู้จริงเลยนะ
เจ้าตัวเนี้ยหาแรงบันดาลใจจากโต๊ะข้าง
ไม่ต้องพูด ไอ้แบบนั้นมันผิดต้องปั้นแบบนี้เดี๋ยวทำให้นะมา
โอ้ย
แกนี่เหมือนเห็บเหาที่เกาะอยู่บนตัวหมาไม่ว่าจะอยู่กับใครเขาก็เขี่ยทิ้งรำคาญ
แต่ไปฉันจะเลี้ยงไว้นะเพราะว่าแบบมันน่ารักด้วยแล้วมันก็คือเพื่อนร่วมโลก บางทีนะเห็บเหาก็อาจจะเหล่าก็ได้หรือไม่อยู่บนตัวหมา
บางทีนะเห็บเหาอาจจะเหงาก็ได้แล้วมาอยู่บนตัวหมา
ขอบจุย เป็นไงเอาผมดันเอาไว้ดินเบาจะได้ไม่เซไปเซมาอุ๊ยฉลาด หูฉันว่านะพ่อแม่เห็นพ่อแม่ภูมิภัยแน่นอน
แต่ฉันว่าพ่อแม่ทำพางนะ
เฮ้ย นี่แกรู้เรื่องแกไปเรียนภาษาเดียวมากับฉันเหรอ
FC จะบอกว่าน่าฮักใช่ไหมครับขอบคุณนะครับ
สีเขียวก็ต้องเมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนเลย
กี้ไม่ต้องร้องแกมันนักร้องเสียงเพี้ยน เสียงแกอะไปเวทีไหนไม่ได้หรอกกี้
แล้วเสียงแกล่ะ
ไปได้ทุกเวที
ไปแข่งเหรอ
ไปเป็นคนดู ที่ฉันอะเป็นคนดูเพราะอะไรรู้ไหมถ้าฉันอะขึ้นเวทีไปประกวดคนอื่นอะก็จะไม่ได้รางวัลเลยเพราะว่าฉันอะกวาดเรียบ
เออใช่แกกวาดฝุ่นกวาดขยะเรียบเลย
เออใช่เขาจ้างฉันอะมากวาดขยะเฮ้ยจะบ้า ดักแกเชื่อฉันไหม
ฉันเชื่อ ถ้าฉันบอกฉันไม่เชื่อแกก็จะมากวนฉันไง
เด็กคนนี้นะชอบรวนคนอื่น
เด็กคนนี้นะชอบกวนคนอื่น
ครับผมมาแล้วมันไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์ที่พวกคุณคิด เฮ้ยเลโก้ไม่ไปถึงไหนเลยเหรอ
เขาไม่ได้ปั้นเลโก้ ลูกดักแกได้แรงบันดาลใจมาจากฉันเหรอ
จ้า
ในที่สุดผลงานเขาก็ชัดเจน
อ๋อหนูชัดเลนมาตั้งนานแล้วแหละค่ะ
เข้าใจแล้วแหละ ติดตรงนี้หน่อย โอ้โห เด็กหญิงลูกดาใช้ได้นะเนี่ยงั้นเดี๋ยวเติมตรงนี้หน่อย
นั่นเน่
นิดเดียว
ไม่เป็นไรค่ะ
เด็กหญิงแพรรี่นี่นะถ้าใส่สีขาวไปสักน้อยหนึ่งนะจะงามมากเลย
มันจะไปงามไงคะมันไม่เหมาะกันเลยค่ะ ค่ะเจ้าหลินมันมีสีขาวค่ะแปะไปเลย
อ๋อได้ได้ได้
ยาครับมันพอดีแล้ว
เอาไม่เอาหรอ
โอ้โหแล้วก็ไปส่งเสริม
อ๋อนี่ไงเจอแล้วสีขาวตรงเป่ง
ยาค่ะยายา
เด็กชายตินเติมขาวหน่อยนึงไหมครับ
ไม่เป็นไรนะครับ
อ้าวไม่มีใครเล่นกับครูเลย
งั้นเอามานิดหนึ่งนะครับ
โอ้โหขอบใจที่เล่นกับครู
ไม่ใช่อังกอร์โถ Cry Baby
แล้วผมจะปั้นขาจังไดเนี่ยมันสุดฟิวเจอร์บอร์ดแล้ว เอ๊
นอนสบายแผ่หลาเลยนะเจ้าน่ะ
ต่อเข้าไปเลย
อย่ายุ่งยังไม่ใช่เวลานั้น ก้อนขี้หมาเหรอหล่นมาจากไหน
อุ๊ยแรงสุดๆแรงสุดๆ
สวัสดีเราคือเจ้าหญิงคลายเบบี้ เหมือนกับเราเลยเราคือเจ้าหญิงเอลซ่า
แหมแกมองแพงนะแกมองแพง หน้าแกดูไม่แพงและยังมามองแรงกับฉันนะ
ฉันจะขอฝากแกไว้ก่อน
เสร็จแล้วนะครับเจ้าคลายเบบี้เดี๋ยวผมจะบอกชื่อนะครับ
ปุกกี้เสร็จแล้ว
ผมให้คุณออกไปส่งก่อนเลย ผมจะรอส่งพร้อมคู่จิ้นผมผู้น่ารัก
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวเราลอยกระทงคู่กันนะคะ
เฮ้ยมาส่งดินเบา
ก็พูดไว้ก่อนไงอีกไม่กี่เดือน
เป็นยังไงดักของฉันนี่ Cry Baby รองเท้าแดง
ของฉันรองเท้าดำ
เอาไม่มีใครอยู่เลย คงก็เป็นชายแล้วล่ะส่งกันครบแล้วไปดูใกล้ๆกันอีกรอบหนึ่งเลยครับ
ชอบของผู้ใดคะแนนเต็ม10เริ่มโหวต
ของผมคือ Blossom Cry Baby โอเค
ของคุณน่ะโอเคลบไป ของปุกกี้ปั้นบันนี่บัตเตอร์เค้กค่ะ
โอเคโอเค
ทำไมวันนี้มีแต่คนพูดโอเคโอเคอะ
ของผมมิสเตอร์บับเบิ้ลบับเบิ้ลคลายเบบี้
โอเคโอเค วันนี้แพรรี่ปั่น Cheer up Cry Baby
เคเค ของพี่นิดปั่น Hidden Princess มอบัก
โอเลโมเล ตัวนี้ยังไม่มีชื่อใช่ไหม ได้เดี๋ยวตั้งให้Princess Pink Hair and Red Boot โอเค อ๋อ โอเค โอเค
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ